สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแต๋นทุกๆคนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแต๋นทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า My Love ด้วยนะคะ และก็สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ขอบคุณน้ำใจสำหรับ FC สายลุงพลป้าแต๋นทุกๆคนนะคะ FC พอตอนะคะ คลิปนี้ มายเลิฟเจเจ ได้ไปฟังไลฟ์สดคนคนหนึ่งนะคะ ฟังยังไม่จบค่ะ ลมมันออกหูเลยต้องมาพูดนะคะ ทุกคน เลยต้องมาพูดเพราะทนฟังไม่ไหวนะคะพอกินข้าวเสร็จทำกับข้าวเสร็จอะไรเสร็จเลยมานั่งดูคลิป แล้วก็ไปเจอไลฟ์สด ฟังได้ยังไม่จบหรอกค่ะ ลมมันออกหู เลยต้องมาทักทาย FC พอตอกันนะคะ ไปฟังมามีการให้ FC ตัวเองลบความทรงจำที่ผ่านมาตอนที่ตัวเองอยู่ช่วงที่ตัวเองอยู่กับลุงพลบอกให้ลบทิ้งให้หมด ลบทิ้งให้หมด อย่าให้เหลือความทรงจำนั้น แล้วมาเริ่มต้นใหม่มาฟังข้อมูลที่ตัวเองยัดเยียดให้ในวันนี้ ดูคนคนนี้นะคะ คิดได้ไงน่ะ ให้ลบข้อมูลอันเก่าที่ตัวเองเคยพูดไว้เมื่อก่อนนะที่ขณะที่ตัวเองอยู่กับลุงพลน่ะ ตอนที่ตัวเองอยู่กับลุงพล ไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์ทั้งกี่ฝ่ายกี่ฝ่าย ตอนที่เข้าข้างลุงพลน่ะไทม์ไลน์เจ้าหน้าที่บอกมาเวลานี้ ตัวเองก็มาแย้งหมดว่ามันไม่ใช่ น้องหายก่อน9 โมงก็มาจากไหน มาจากพวกตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ มาจากกลุ่มก๊วนของตัวเองทั้งนั้นเลยไอ้น้องหายก่อน9 โมงนะแต่พอมาวันนี้บอกให้ลบข้อมูลนั้นทิ้งให้หมด ให้มาฟังข้อมูลใหม่ แถมยังมีการเอาน้องคนหนึ่ง ไปโยงถึงช่องมดอีก พูดในทำนองว่าพ่อเขาให้ข่าวแบบนี้ แต่วันนี้น้องที่เป็นลูกเป็นหลานเขามาอยู่กับช่องมด เหมือนกับว่าช่องมดดึงเด็กคนนี้ไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พูดอะไรเกี่ยวกับลุงพลประมาณนั้นในความคิดของเขา แต่เขาไม่ได้พูดออกมาตรงๆหรอกแต่เราฟังเราคิดได้ว่าเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วจะบอกให้รู้ด้วยนะ ว่าวันที่ลุงคนนี้เขาให้สัมภาษณ์น่ะ วันที่ให้สัมภาษณ์เขาก็บอกแล้วว่า พี่สาวของน้องมาตามหาตอน9 โมงมาถามเขาน่ะ แล้วช่องใหญ่ยังหันไปถามเขาบอกว่าถ้าคุณให้ข่าวแบบนี้ มันก็ไปขัดแย้งกับสิ่งที่เจ้าหน้าที่ให้ข่าวไปสิว่า9 โมงเกือบ10 โมงน่ะ เขาไม่อยากมีปัญหาไง เขาถึงออกมาแก้ว่าอ๋อผม พูดผิด ผมก็เลยบอกว่า ระหว่าง9 โมงถึง10 โมง เขาก็เลยพูดอย่างนี้ไงนะคะเขาเลยออกมาแก้เพราะเขาไม่อยากมีปัญหาไงคนบ้านๆที่ไหนจะอยากมีปัญหานะคะไอ้ที่เขาไม่เป็นพยานเพราะอะไร ไม่ใช่ว่าเขาพูดกลับไปกลับมาที่เขาไม่ไปเป็นเพราะเขาไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับคดีคนบ้านๆบางคนนี่เขาไม่ใส่ใจหรอกว่าคดีใครเป็นคดีใครเขาไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปยุ่ง เขาจะไม่เป็นพยานให้ใครทั้งนั้นถ้าคนที่เขาไม่อยากเอาปัญหาเข้าหาตัวเองคุณไปคิดใหม่นะ แล้วที่ทุกวันนี้เขามาอยู่กับลุงพลน่ะ เพราะเขารู้ไงว่าน้องไปตามหา9 โมง แต่ช่องนั้นไง ช่องที่มีปัญหากับลุงนั่นไง ยังบอกผมถามกลับไปเอ้าถ้าคุณพูดแบบนี้ก็ไปขัดแย้งกับสิ่งที่เจ้าหน้าที่ให้มาสิ น่ะไปพูดอย่างนั้นเขาก็ต้องกลับคำไง คุณไป คิดให้ดีๆนะ แล้วคนที่เข้าไปดูนะคะ เข้าไปดูน่ะคนที่เข้าไปนั่งฟังรวมถึง มายเลิฟเจเจ ด้วยแหละ มายเลิฟเจเจ น่ะคงไม่เอา ยื่นจมูกตัวเองไปให้คุณสนตะพายหรอกนะ แล้วถามคนที่ไปนั่งดูด้วยทุกๆคนน่ะนะคะ คุณยอมยื่นจมูกตัวเองให้คนคนนี้สนตะพายพวกคุณหรือคะ ถามหน่อย นะคะ ถามหน่อย ยอมเต็มใจเอาจมูกตัวเองยื่นเข้าให้เขาสนตะพายหรือถึงดูไม่ออกว่า วันที่เขาอยู่กับลุงพลเขาพูดลักษณะไหน เกี่ยวกับผู้สูญเสียน่ะ วันนี้เขาออกจากลุงพลโจมตีลุงพลสารพัดที่จะโจมตีกันน่ะ แล้วมาบอกพวกคุณว่าให้ลบส่วนนั้นทิ้งให้หมดเลยแล้วมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เริ่มต้นใหม่แล้วมาฟังข้อมูลในปัจจุบันที่เขานำเสนอให้น่ะ พวกคุณเป็นอะไรถึงจะให้เขาสนตะพายพวกคุณน่ะ ถามหน่อยสินะคะ คนที่เขาคิดได้คิดเป็นนะคะเขาไปนั่งฟังน่ะเขาไม่ยอมให้คุณสนตะพายหรอกนะคะ เพราะเขารู้ว่าอะไรคืออะไร ก็เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นน่ะ สิ่งที่เขาเห็นน่ะคือลุงคนนั้นน่ะเขารู้ไงว่า น้องมาตามหาน้องสาวกี่โมงน่ะ เขาถึงต้องมาอยู่กับลุงพลไง นะคะ เพราะสิ่งที่ ออกหมายจับเขาน่ะ มันเป็นเวลาอีกอย่างหนึ่งกับที่เขารับรู้ไง เขาถึงไม่ยอมรับไงเขาถึงต้องหันมาอยู่กับลุงพลไง ถ้าคนที่คิดได้คิดเป็นเนี่ยเขาไม่เชื่อในสิ่งที่คุณพูดด้วยซ้ำ เมื่อก่อนคุณให้ร้ายพวกที่อยู่ฝั่งโน้นขนาดไหนในช่วงที่คุณเดินเข้าหาลุงพลน่ะ จำไม่ได้ก็ไปย้อนดูคลิปตัวเองด้วยนะพูดอะไรไว้บ้าง นะคะ รู้ว่าจำได้ทุกอย่างเนี่ยแต่อยากจะให้คนอื่นจะลบความจำคนอื่นและชี้นำเขาอะชี้นำให้เดินตามที่คุณคิดน่ะหรือ นะคะ เขา ไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำอย่าไปยัดเยียดความผิดให้เขา แล้วคุณไปบอกว่าที่แม่ให้น้องปิดบังน่ะ เพราะน้องบอกว่าคนคนนี้เป็นคนทำแต่แม่บอกครอบครัวเดียวกันไม่ต้องไปสงสัยอย่างนั้นจริงหรือลูกอาจจะขู่ลูกจนลูกกลัวเลยไม่กล้าบอกว่าเป็นคนคนนี้คุณชี้นำแล้วนะคุณชี้นำคนของคุณให้เชื่อในสิ่งที่คุณพูดว่าลุงพลเป็นคนทำแล้วนะคะเด็กอายุ13ช่วงนั้นน่ะถ้ามันเห็นกับตาจริงๆน่ะมันยืนยันไปแล้วว่าแต่วันนั้นว่าคนนี้แหละเป็นคนทำหนูพูดจริงนะแม่เด็กอายุ13แล้วน่ะ มันต้องเชื่อในสิ่งที่ตามันเห็นมันก็จะยืนยันอย่างนั้นแหละแม่หนูเห็นจริงๆหนูเห็นจริงๆเด็กอายุ13ไม่ร้องไห้เพราะแม่บอกว่าจริงหรือลูกไม่ใช่อย่างนั้นนะลูกมันไม่ใช่ ไม่งั้นจะเป็นปีกว่าหรือถึงจะออกหมายจับเขาได้นะคะ ลองไปคิดดูคิดใหม่นะคะคุณอย่ามาชี้นำผู้อื่นให้เชื่อว่าลุงพลเป็นคนทำให้เชื่อว่าป้าแตนเป็นคนทำตัวคุณคุณไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยซ้ำแต่คุณจะมาชี้นำอย่างนี้เพราะข่าวได้ไงข่าวก็บอกอยู่แล้วว่าก็ผมถามกลับไปว่า ถ้าคุณพูดแบบนี้ตอน9 โมงมันก็ขัดแย้งกับสำนวนเจ้าหน้าที่นะเห็นไหม ลองไปดูว่าข่าวช่องนั้นน่ะช่วงนั้นทะเลาะกับลุงพลหรือเปล่านะคะ และคนที่นั่งฟังน่ะถ้ายังไม่ได้ติดตามข่าวก็หันไปดูช่องอื่นๆแล้วก็ไปย้อนดูคลิปอื่นๆด้วยนะและย้อนดูคลิปไอ้คนที่มันพูดด้วยนะว่า เมื่อก่อนที่มาอยู่กับลุงพลน่ะพูดว่าไงบ้างนะคะ เราไม่ใช่วัวใช่ควายจะให้คนอื่นสนตะพาย คิดดูเอาแล้วกันนะคะ เราไม่ได้เป็นสัตว์ ชนิดที่ต้องให้คนอื่นมาสนตะพาย เราเป็นตัวของเราเองมีสมองของเรา สมองของเราคิดได้ว่าสิ่งไหนถูกต้องสิ่งไหนผิดนะคะ เรารู้เราเห็นตั้งแต่เริ่มต้นถ้าคุณไม่รู้ไม่เห็นคุณไปย้อนดูข่าวนะคะแค่คุณพิมพ์เข้าไปว่าข่าวของเด็กหายคนนี้ ตั้งแต่วันที่11ปีเท่านั้นเท่านี้ คุณก็จะได้รับข่าวนั้นๆตั้งแต่เริ่มต้นย้อนดูมาเลยค่ะคุณอยากจะดูข่าวช่วงไหนหรือแม้แต่ช่องที่ออกมาให้คุณน่ะไอ้ชี้นำให้พวกคุณเชื่อน่ะว่าเมื่อก่อนที่เขาเดินเข้าหาลุงพลน่ะเขาบอกยังไงบ้างโอ้ยผมน่ะรักจริงนะครับผมสามารถตายแทนได้ติดคุกแทนได้สำหรับคนที่ผมรักมาพูดขนาดนั้นเลยนะคุณไปย้อนฟังสินะคะแล้ววันนี้เป็นไงวันที่ไม่มีผลประโยชน์ร่วมกันออกมาโจมตีเขาทุกอย่างนะคะโจมตีสารพัดจะโจมตีแล้วยังจะมาชี้นำให้พวกคุณเชื่อน่ะในสิ่งที่เขาพูดบอกลบไปให้หมดเลยไอ้ที่ที่ผมเคยพูดมาเมื่อก่อนน่ะแล้วมาฟังวันนี้วันผมจะพูดว่าเป็นยังไง โอ้พูดมาได้ไงอย่างนี้ฟังแล้วหูลมอกหูน่ะของขึ้นนะคะ ถ้าคนที่ยังไปเชื่อนะคะก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเอาจมูกตัวเองไปยื่นให้เขาสนตะพายล้วนๆเลยนะคะ นะ อันนี้ ของขึ้นค่ะ เลยออกมาพูดนะคะ แล้วช่องมดนะคะ เขาจะรัก เขาจะเลี้ยงเด็กคนไหน มันเรื่องของเขา และอย่าเอามาโยงนะคะ อย่าเอามาโยงมาเกี่ยวพันกับว่าน้องคนนี้เป็นลูกเป็นหลานของคนที่เคยให้สัมภาษณ์กับช่องข่าวใหญ่ๆนะ มันไม่เกี่ยวกัน เด็กก็คือเด็กนะคะ ไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ คลิปนี้พูดประมาณนี้ค่ะ FC ลุงพลป้าแตนทุกๆคน มายเลิฟเจเจฟังไม่จบหรอกค่ะ ของมันขึ้นเลยไม่อยากเข้าไปฟังไม่อยากได้ยินเสียง แต่พอดีเห็นว่าไลฟ์สดและตั้งหัวข้อขึ้นมาก็เลยเข้าไปดูค่ะ และพอเข้าไปดูได้ฟังแบบนี้นะของก็เลยขึ้นค่ะ วันนี้ก็เลยมาพูดนะคะ ก่อนที่จะไปธุระนะคะ คลิปนี้ FC ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ รักชอบลุงพลป้าแตน เมตตาลุงพลป้าแตนนะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนทุก ๆ ตัวนะคะ ถ้าเรามีกำลังนะคะ ตามกำลังของเรานะคะ ถ้าไม่มีก็ช่วยดูคลิปของลุงพลไลฟ์สดของลุงพล ไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือหนึ่งกำลังใจที่จะส่งถึงลุงพลป้าแตนนะคะ ทุกคน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ยังอยู่กับลุงพลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาดิพิษของคุณรัชนีลูทินแซดของคุณอ้อม แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ที่ยังมีเปอร์เซ็นต์ให้ลุงพลนะคะ เพื่อที่ลุงพลจะได้ไปต่อสู้คดีให้มันหมดข้อกล่าวหาทุก ๆ ข้อกล่าวหานั่นแหละค่ะ แล้วก็ต่อเติมสถานที่ของพ่อปู่ปาริจิตให้สวยสดงดงามทุก ๆ เวลานั่นแหละนะคะ คลิปนี้ My Love ก็จะพูดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ เพราะ My Love เจต้องไปธุระเนาะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง My Love เจเจด้วยนะคะ ฝาก My Love เจเจช่องน้อยๆนี้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC พอตอด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ